สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยนะผมอยู่กับผมรายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง creepypasta เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม แล้วก็เรื่องที่ผมอาจจะเล่าในวันนี้หลายคนอาจจะเคยฟังมาแล้วผม แล้วก็มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มากๆเลยนะครับผม เพราะเรื่องนี้มันมีชื่อว่า The Rake นั่นเองครับผม ก็หลายคนที่เคยได้ยินอาจจะมองว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องราวอะไรยังไง แล้วก็ที่มาเป็นยังไงอย่างนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า ก่อนจะฟัง หรือจะรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการพลาดเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องนะครับผมมันมีอยู่ว่า ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ ในหน้าร้อนปี สองพันสาม มีข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาด มีคนหลายคนมาเป็นพยาน แต่ดูเหมือนว่า ข้อมูลของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ในอินเทอร์เน็ตนั้น มันจะถูกลบไปจนหมดจากใครบางคน ตั้งแต่ต้นปี สองพันหก การพบเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เริ่มแพร่กระจายออกไปมากขึ้น ผมได้ติดต่อคนบางส่วนที่พบเจอกับมัน และได้ขอบันทึกส่วนตัวของพวกเขาที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาด้วย เริ่มแรกจาก Suicide Note ปี หนึ่งเก้าหกสี่ ในขณะที่ผมกำลังจะดำเนินชีวิตในวันใหม่ ขณะที่กำลังลืมตาตื่น สายตาที่เลือนมาลางของผมได้มองเห็นมัน จนทำให้ผมไม่สามารถนอนหลับได้ เมื่อนึกถึงดวงตาของมัน และผมก็ไม่สามารถที่จะตื่นได้อีก ลาก่อนนะ พบจดหมายสองฉบับที่จ่าหน้าถึงโรสและวิลเลียมในกล่องไม้ ผมได้ภาวนาให้เขากล่าวชื่อของคุณ A Journal Entry จากภาษาสเปนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ผมได้สัมผัสกับความกลัวที่เหนือคำบรรยายใดๆ ดวงตาของมันดำมืด และดูเหมือนว่าจะกลัวทะลุเข้าไปข้างใน มือของมันเปียกชุ่มเลือดคาวๆ เสียงของมันน่ากลัวมาก และโน้ตต่อมาครับก็เป็น A Mariner Log ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มันมาหาผมในขณะตอนที่ผมหลับ ขณะผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ปลายเท้าของผม เราจะต้องกลับไปที่อังกฤษ เราจะไม่มาที่นี่อีก ตามคำบอกของ The Rake และโน้ตต่อมา Fall a Witness ปี สองพันหก สามปีที่แล้วตอนที่ฉันกลับมาจากน้ำตกในวันที่ สี่ กรกฎาคม เราทุกคนเหนื่อยล้า จากการเดินทางที่ยาวนาน เมื่อกลับถึงบ้าน สามีและลูกๆของ ของฉันและตัวฉันเอง นอนบนเตียงเดียวกันด้วยความอ่อนแรง กลางดึกประมาณตีสี่ ฉันถูกปลุกโดยสามีของฉันที่นอนข้างๆ ฉันจ้องมองไปที่ใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะหวาดกลัวกับอะไรบางอย่างที่อยู่ปลายเตียง มันมืดมาก ฉันมองมันได้ไม่ชัดเท่าไหร่นัก มันมีรูปร่างเหมือนคน ดวงตาดำหรืออาจจะกวงโบก็ได้ กรงเล็บยาวมากๆ ผิวหนังเปลือยสีเทา ในขณะที่ฉันเริ่มกลัวเมื่อมองเห็นตัวมันชัดขึ้นเรื่อยๆ มันใช้กรงเล็บแทงมาที่ลูกสาวระหว่างหลับ ฉันกับสามีทะลุตัวเธอ ลูกสาวของฉันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะวิ่งหนีออกไป ด้วยความตกใจสามีฉันกอดลูกที่บาดเจ็บเอาไว้ ส่วนตัวฉันก็ช็อกทำอะไรไม่ถูก ลูกสาวของฉันคาร่ากระซิบข้างหูของฉันเบาๆ ในขณะที่ใกล้จะสิ้นใจ พร้อมทั้งบอกอีกว่า เขาคือ The Rake ในคืนนั้นเอง สามีของฉันขับรถพุ่งลงไปยังแม่น้ำโดยไม่มีเหตุผล เมื่อสามีกับลูกสาวของฉันเสียชีวิต ฉันที่กลัวว่าไอ้ตัวนั้นจะกลับมาอีก เลยได้ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆกับบ้านของพ่อแม่ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ฉันกับลูกชายที่ชื่อจัสตินเท่านั้น ฉันและลูกชายย้ายไปในโรงแรมใกล้บ้านพ่อแม่ฉัน หลังจากที่ตัดสินใจจะกลับบ้าน ฉันได้มองหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันได้พบเจอ ฉันได้พบเจอกับคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้เหมือนกับฉัน เขาเรียกมันว่า The Rake ฉันได้ตั้งกล้องดิจิตอลไว้รอบเตียงของฉัน เพื่อให้มันได้บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างตอนที่ฉันหลับ ปลายสัปดาห์ที่สองหลังจากที่ฉันดูคลิปที่ถ่ายไว้ ตอนที่ฉันนอนหลับมีบางอย่างในช่วงที่ภาพมันเบลอไป แต่ฉันก็ยังคงตั้งกล้องไว้เหมือนเดิม เมื่อตอนช่วงต้นสัปดาห์ที่สาม กล้องดิจิตอลได้บันทึกเสียงบางอย่างได้ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเสียงแหลมๆของ The Rake ที่ฉันไม่สามารถทนฟังได้มันจนจบ และฉันก็ไม่ได้เจอ The Rake อีกเลย หลังจากที่มันทำลายทั้งชีวิตฉันด้วยการพรากสามีและลูกสาวของฉันไป ฉันกลัวที่จะตื่นขึ้นมาและพบกับอสูรกายที่ในตากลมโบตัวนั้นอีก แม้ว่ามันจะจ้องมองฉันอยู่ทุกคืนก็ตาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ The Rake นั่นเองครับผม อุ้ย คือเดี๋ยวว่าบทสรุปเนี้ยหลายคนอาจจะยังค้างคาอยู่ อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับผม ไม่รู้ว่ามันยังคงจ้องมองเราอยู่หรือเปล่าแล้วผม และน่าคิดนะว่าถ้าในชีวิตจริงมันมีนะ ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยนะครับผม และถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ